สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลไปกับสเน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจใน insight บอลสเปนครับ เรอัลมาดริดเอาด้วยครับ ร่วมวงล่าเชสโก โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเดินทางกลับไปที่บาเยิร์นมิวนิกเพื่ออำลาสโมสร ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตรียมที่จะปล่อยอเล็กซ์เตเลสให้เซบีย่ายืมตัว ก่อนชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ insight บอลสเปนด้วยนะครับ ไปกันที่ข่าวของเรอัลมาดริดกันสักหน่อยนะครับมีแฟนๆที่อยู่ในช่อง YouTube ถามถึงข่าวของเรอัลมาดริดมาวันนี้จัดมาให้เลยนะครับ รายงานจากเดียโลอาร์สครับสื่อของสเปนนั้นมีการเขียนไว้ร่ายยาวเลยครับเรื่องของเรอัลมาดริดที่สนใจจะดึงเบนจามินเชสโกครับศูนย์หน้าวัย 19 ปีจากเรดบูลซาบวกซึ่งกำลังเนื้อหอมมากๆในตอนนี้ เดียโลอาร์สรายงานว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นจับตามองไปที่เชสโกเหมือนกันนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเชสโกมีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดอยากได้ครับเชลซีบาเยิร์นมิวนิกยูเว่อาแจ็กดอร์ทมุนด์นี่เป็นทีมที่มีข่าวว่าอยากจะได้เบนจามินเชสโกวัย 19 ปีรายนี้ไปครอบครอง ฉายาของเขาคือนิวฮาแลนด์นะครับตอนนี้มีข่าวเหมือนกันว่าเรอัลมาดริดอยากจะได้ เดียโลเอสให้เหตุผลอธิบายแบบนี้ครับโดยบอกว่า โดยทางด้านของ เรอัลมาดริดนั้นมีโอกาสจะปล่อยคือแน่นอนแล้วบอร์คามอรยาวนั้นจะถูกออกจากทีมแน่นอนนะครับอีกหนึ่งคนที่น่าจะต้องออกจากทีมคือมาริโน ดิอาสที่จะต้องย้ายไปแล้วก็มีเซลตาบิโกรอที่จะเป็นเต็งในการได้ตัวไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใน ทีมของเรอัลมาดริดนั้นจะเหลือกองหน้าตัวหลักๆแค่หนึ่งคนนั่นคือคาริมเบนเซม่า ขณะที่อันเชลตินั้นลองใช้ทั้งเอเดนอาซาแล้วก็อาเซซิโอในตำแหน่ง false nine ครับในตำแหน่งคล้ายๆกับเบนเซม่านี่แหละลงในเกม pre-season แล้วบ้างแต่มันก็ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ เลยมีข่าวว่าเรอัลมาดริดมองไปที่เบนจามินเชสโกว่าอยากจะได้มาร่วมทีม ประกอบกับคาริมเบนเซม่าครับปัจจุบันนี้อายุ 35 ปีกำลังจะ 35 ปีเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำให้อายุการใช้งานของเบนเซม่าอย่างมากๆแบบ peak ๆเลยก็น่าจะไม่เกิน 2 ปี การได้เชสโก้เข้ามาร่วมทีมณวันนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่ารอให้เบนเซม่าปลดระวางก่อนแล้วค่อยเข้ามาการให้เชสโก้ได้มาเรียนรู้กับเบนเซม่าเลยน่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายที่ดีครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มาดริดมีการเปลี่ยนถ่ายเรื่องของมิดฟิลด์มาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักอย่างโมดริชโทนี่โครสแล้วก็คาเซมิโร่ก็มีตัวเปลี่ยนถ่ายอย่างชัวเมนนี่ครับมีวาลเบเด้แล้วก็คามาวินกา นี่ก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายในแนวรุกเช่นเดียวกันนะครับต้องการเชสโก้เข้ามาร่วมทีม แต่สื่อจากสเปนไม่ได้บอกนะครับว่ามาดริดจะเดินหน้าเรื่องนี้เร็วแค่ไหนแต่แน่นอนว่าอยู่ในเป้าสายตามาดริดล็อกเป้าไว้เหมือนกันว่าอยากจะได้เชสโก้เข้ามาเหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมีการรายงานข่าวออกมาว่าเชสโก้นั้นถูกตั้งค่าตัวไว้น่าจะอยู่ที่ประมาณ65ล้านยูโร ซึ่งแน่นอนตอนนี้คนที่ถือเชสโก้อยู่ในครอบครองอย่างเรดบูลซาบวกไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการปล่อยเลยครับนับวันนักเตะรายนี้น่าจะยิ่งเพิ่มมูลค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นทีมไหน สนใจอยากจะคว้าไปร่วมทีม ต้องรีบหน่อยแล้วครับรวมถึงเรอัลมาดริดด้วยนะครับถ้าอยากจะได้ไปน่าจะต้องเร่งแล้วก็รีบหน่อยไม่อย่างนั้นราคา ในซัมเมอร์หน้าอาจจะสูงกว่านี้เป็นเท่าตัวก็ได้ แฟนๆเรอัลมาดริดรอลุ้นนะครับว่าจะมีศูนย์หน้าเดินเข้าสู่สโมสรหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ศูนย์หน้าตัวเป้าที่ใช้งานได้จริงๆก็มีแค่คาริมเบนเซม่า ไปต่อกันที่เรื่องของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเลวันดอฟสกี้นั้นก็ได้เดินทางกลับไปที่เยอรมนีนะครับเพื่อที่จะไปอำลาเพื่อนๆที่บาเยิร์นมิวนิก เลวันดอฟสกี้ครับเดินทางไปที่ศูนย์ฝึกซ้อมของบาเยิร์นมิวนิกเพื่ออำลานักเตะและก็ทีมงานหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ย้ายไปค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยหลังจากที่จบ pre-season ทัวร์สหรัฐอเมริกากับบาร์เซโลนานะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็ได้เดินทางกลับไปที่เยอรมนีแล้วก็ไปที่สโมสรเก่าของเขานะครับเข้าไปพูดคุยกับทั้ง CEO อย่างโอลิเวอร์คาร์นฮาซานซาลิฮามิซิตและก็เพื่อนร่วมทีมหลายๆคนด้วยนะครับ โดยเลวานก็บอกว่าก็เศร้าครับที่จะต้องออกจากที่นี่เนื่องจากว่าเขาก็มี moment ดีๆกับทีมค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก่อนหน้านี้นั้นเลวานได้ให้สัมภาษณ์เชิงตำหนิสโมสรที่ปล่อยข่าวแย่ๆใส่ตัวเขา หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่าการเดินทางกลับไปครั้งนี้สร้างความประทับใจให้กับเหล่าทีมงานของบาเยิร์นอย่างมากเนื่องจากว่าเลวันดอฟสกี้เองเข้าไปพูดคุย เรียกว่าเคลียร์ใจกันเลยครับทั้งซาลิฮามิซิตและก็โอลิเวอร์คานโดยซาลิฮามิซิตก็บอกว่าเลวันดอฟสกี้นั้นเข้ามาคุยกันแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ประเด็น ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็แน่นอนเขาอวยพรให้เลวันดอฟสกี้นั้นโชคดีกับ เส้นทางใหม่ๆที่กำลังจะเดินไป เช่นเดียวกับโอลิเวอร์คานนะครับคานก็บอกเหมือนกันว่าเลวันดอฟสกี้เข้ามาที่ออฟฟิศอีกครั้งแล้วก็เป็นเรื่องดีมากที่ได้คุยกันนะครับแล้วก็ย้ำว่าจากกันด้วยดีเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันต่อในอนาคตอย่างแน่นอนก็เรียกว่ายัง ก็ไม่ได้แตกหักกันนะครับเคลียร์ใจกันแล้วทุกอย่างจบลงแล้วครับ นอกจากนี้ก็มีภาพครับว่าทางด้านของเลวันดอฟสกี้ก็ไปอำลาเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนนะครับรวมไปถึงกุนซืออย่างยูเลียส นาเกลมันและก็ทีมสตาฟด้วยนะครับ ขณะที่หมายเลข 9 ที่กำลังรอโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อยู่ที่บาร์เซโลนานั้นตอนนี้มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแล้วนะครับเนื่องจากว่า ในเกม pre-season นั้นเราเห็นเลวันดอฟสกี้ใส่หมายเลข 12 นะครับเป็นหมายเลขชั่วคราวนะครับหมายเลขที่เขารอจะสวมใส่อยู่ก็คือหมายเลข 9 ตอนนี้มีข่าวว่าเมมฟิสเดปายนั้นตกลงแล้วครับว่าน่าจะย้ายออกจากสโมสรก่อนที่ลีกจะเปิด อีกหนึ่งทีมที่เข้ามา ร่วมวงสนใจก็คือยูเว่ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านยูโรนะครับตามข่าวจากสื่อของฝั่งบาร์เซโลนาบอกว่าตอนนี้เดปายตกลงแล้วครับว่าโอเคย้ายครับเดี๋ยวรอดูว่าจะย้ายไปที่ไหนแล้วก็หมายเลข 9 ถ้าหากทางด้านของเดปายย้ายไปจริงๆก็จะเป็นหมายเลขของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ มากันที่ข่าวของอเล็กซ์ เตเลสนะครับแบ็กซ้ายจากแมนยูไนเต็ดกำลังจะย้ายไปร่วมทีมเซบีย่าแบบยืมตัว ดาวเตะวัย 29 ปีครับย้ายจากปอร์โต้มายังปีศาจแดงด้วยค่าตัว 15.4 ล้านปอนด์นะครับในปี 2020 แต่ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงจากลุคชอได้ครับในฤดูกาลที่ผ่านมา เอริกเทนฮากกุนซือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมได้ในซีซั่นแรกนะครับก็เพิ่งได้ตัวไทรัลมาลาเซียแบ็กซ้ายจากเนเธอร์แลนด์ครับที่ย้ายมาจากเฟเยนูสเข้ามาแล้วก็ทำให้การแข่งขันในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั้นดูจะเป็นงานยากของอเล็กซ์เตเลสครับ เตเลสลงตัวจริงเพียงนัดเดียวนะครับในเกมปรีซีซั่นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของเทนฮากซะด้วย รายงานจาก TNT Sport ครับสื่อจากบราซิลบ้านเกิดของเตเลสครับก็ออกมารายงานว่าเซบีย่านั้นกำลังจะปิดดีล คว้าตัวกองหลังบราซิเลียนรายนี้เข้าไปครอบครองด้วยสัญญายืมตัวเหลือเป็นแค่รายละเอียดสุดท้ายเท่านั้นเตเลสก็จะเดินทางไป ตรวจร่างกายกับเซบีย่า นอกจากนี้ครับเตเลสไม่ใช่ผู้เล่นเพียงคนเดียวนะครับที่ปีศาจแดงนั้นจะปล่อยให้กับเซบีย่ามีข่าวว่าตอนนี้เอริกไบยี่ก็ถูกจับจ้องอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเซบีย่านั้นเสียจูกุนเด้ไป แล้วก็เสียเดียโก้คาร์ลอสไปด้วยแต่ว่าได้ทางด้านของมาเกามาแทนเพียงแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเอริกไบยี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่เซบีย่านั้นจะคว้าเข้ามา แทนที่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับซึ่งตามรายงานข่าวนั้นก็คือเอริกเทนฮากตั้งค่าตัวของไบยี่ไว้อยู่ที่ประมาณ 12-15 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเซบีย่าสนใจจริงยื่นในราคานี้มีโอกาสจะได้ตัวสูงเลยทีเดียวครับ นี่เป็นสรุปข่าวบอลสเปนใน insight บอลสเปนประจำวันนี้นะครับ พูดคุยกันได้ผ่านทางคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ และหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ